ระยะนี้คนก็เจ็บป่วยกันเยอะเหลือเกินนะครับ เป็นไข้ เป็นหวัด เป็นน้ำมูก โดยเฉพาะเด็กๆ วันนี้ก็จะลองถามคุณหมอเพชรนินานะครับ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเป็นหมอเด็กนะครับ โรคติดเชื้อก็เป็นสิ่งที่ท่านชำนาญอยู่แล้วนะครับ ก็ถามกันภาษาง่ายๆเลยนะครับว่า เราจะทำอย่างไรให้ภูมิคุ้มกันของเราดี แล้วก็เข้มแข็ง เดี๋ยวอาจารย์ลองลองแนะนำเรานิดหนึ่งนะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยในยุคที่ไข้หวัดระบาดนะฮะหวัดทั้งหลายระบาดเนี่ยเราจะเพิ่มภูมิคุ้มกันอย่างไร
ได้ค่ะอาจารย์สำหรับการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆนะคะ ก็เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ค่ะ ก็คือหมอจะเริ่มเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนที่ทำกันได้ง่ายๆ หมอจะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งคืออาหารเลยนะคะ หมออยากจะเน้นไม่กี่อย่างก็คือให้ลดน้ำตาลนะคะ หมอคิดว่าเป็นสิ่งที่ง่ายๆ ของหวาน น้ำหวานนะคะ เบเกอรี่ต่างๆ เค้ก โดนัท อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลดลงนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ไม่ถึงกับขั้นงดเลยแต่ลดลงนะคะ อันที่สองก็คือผักผลไม้ใช่ไหมคะ หมอก็อยากจะเน้นว่าการรับประทานผักมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ผลไม้ที่ดีหมอจะเน้นคือกล้วยค่ะ หมออยากให้เด็กๆทุกคนทานกล้วยนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ มีสารอาหารดีค่ะ สำหรับต่อไปก็คือหมออยากให้เด็กๆนอนพักผ่อนเยอะๆค่ะ นั่นก็คือการพักผ่อนจะทำให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นอย่างชัดเจน เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ปฏิกิริยาของร่างกายก็จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ เช่นเชื้อโรคก็จะได้ไวด้วยนะคะ แล้วหัวข้อที่สามหมออยากจะให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ได้มีการออกกำลังกายอย่านั่งนิ่งๆนะคะ แล้วก็ดูทีวีกินขนมซองเนี่ยก็คงไม่ใช่ลักษณะที่จะทำให้สุขภาพดี แต่เด็กๆก็อาจจะต้องออกกำลังกายบ้าง เช่นไปเดินไปวิ่งปั่นจักรยาน แล้วก็ได้รับแสงแดดด้วยก็ยิ่งดี เพราะจะมีวิตามินดีใช่ไหมคะสำหรับภูมิคุ้มกันของร่างกาย หมออยากจะเน้นสามส่วนจริงๆค่ะ ก็คืออาหาร การที่เด็กได้นอนหลับพักผ่อนดี การออกกำลังกาย และส่วนเสริมเนี่ยหมอขออนุญาตที่จะแนะนำสองอย่างนะคะ ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยก็คือภูมิคุ้มกันชนิดรับประทานค่ะ ซึ่งหมอคิดว่ามันก็จะเป็นตัวช่วยสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ปัจจุบันเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารอาหารพิเศษ หรือสารอาหารชนิดที่ผลิตโดยสารธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นอิมมูนิเซน ยูนิเซน หรือต่างๆ สิ่งที่เป็นอิมมูโนกลอบูลินก็จะช่วยได้ และอันที่สองก็คือ Probiotics นะคะ ของโปรดของที่หมอพูดประจำนะคะ เพราะ Probiotics คือจุลินทรีย์ชนิดที่จะสามารถมีแบคทีเรียที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อย่างดีค่ะ ก็สององค์ประกอบใหญ่ๆรวมกันแล้วนะคะ หมอคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งสำหรับภูมิคุ้มกันของเด็กค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ วันนี้เราก็ได้คำตอบพื้นฐานแล้วนะครับ แต่ว่าง่ายสั้นดีมีประโยชน์ แล้วก็คิดว่า คนในครอบครัวของเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ วันนี้ขอร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สร้างภูมิจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะร่างกายของเราเนาะมันก็ต้องมีภูมิทางด้านอารมณ์ความคิดจิตใจด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ วันนี้วันดีๆมีสุขภาพดีๆเป็นของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ